มันจะดูดซึม ไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี เราก็ไม่ต้องปิดจมูกปิดอะไรนะ เพราะว่าเราทำ เองเนาะเราหมักจากอะไรนะเราก็ไม่ต้องปิดจมูกปิดอะไรนะ เพราะว่าเราทำ เองเนาะเราหมักจากอะไรนะ
ปลอดภัยทั้งคนกินและคนทำ
ใบนะเพื่อนๆ พี่แสนก็ทำงานไป พี่พรก็เป็นกำลังใจให้พี่แสน สวัสดีจ้า ลาไปกับ ลูกลำไยนะจ๊ะ เราก็ไม่ต้องปิดจมูกปิดอะไรนะ เพราะว่าเราทำ เองเนาะเราหมักจากอะไรนะทุกเดือนใช่ไหม
ผลไม้
ผลไม้แล้วก็ น้องปลา ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยเนาะ นี่ก็จะ เราจะพ่น ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำปุ๋ยชีวภาพต่อไปนะจ๊ะ ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำปุ๋ยชีวภาพต่อไปนะจ๊ะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าโดนหนอน เราก็จะทำแบบนี้ เราทำแบบนี้ทุก <laughs> นี่เรามาพ่นอาหารทาง
ปลอดภัยทั้งคนกินและคนทำ
ก็จะทำแบบนี้นะจ๊ะ เป็นการให้อาหารทางใบ น้องลำไยของทวีพร ใบนะเพื่อนๆพี่แสนก็ทำงานไป พี่พรก็เป็นกำลังใจให้พี่แสน เราจะพ่นตอนเช้าเช้านะ ถ้าว่าแดดร้อนมากเกินไปอ่ะ ใบลำไยมัน <laughs> นี่เรามาพ่นอาหารทาง มันจะดูดซึม ไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี นี่ก็จะ เราจะพ่น ใบนะเพื่อนๆ พี่แสนก็ทำงานไป พี่พรก็เป็นกำลังใจให้พี่แสน
ที่ลูกโตเร็วๆ ปลอดภัยทั้งคนกินและคนทำ
มันจะดูดซึม ไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี มันจะดูดซึม ไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี เราทำเป็น ชีวภาพแบบออร์แกนิกนะจ๊ะ
ได้นี่
เห็นไหม นี่ก็จะ เราจะพ่น ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยเนาะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่เพราะว่าโดนหนอน เราก็จะทำแบบนี้ เราทำแบบนี้ทุก แบบง่ายๆเลยเนาะ
เอาละ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ พ่นอาหารทางใบ
ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยเนาะ เป็นการให้อาหารทางใบ น้องลำไยของทวีพร สวัสดีจ้า ลาไปกับ ลูกลำไยนะจ๊ะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าโดนหนอน เราก็จะทำแบบนี้ เราทำแบบนี้ทุก แต่ต้นนี้ไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าโดนหนอน เราก็จะทำแบบนี้ เราทำแบบนี้ทุก เนี่ยให้ใบน้องลำไยมัน เป็นการให้อาหารทางใบ น้องลำไยของทวีพร คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการทำปุ๋ยชีวภาพต่อไปนะจ๊ะ เนี่ยให้ใบน้องลำไยมัน ทุกเดือนใช่ไหม
ปลอดภัยทั้งคนกินและคนทำ ปลอดภัยทั้งคนกินและคนทำ
เราทำเป็น ชีวภาพแบบออร์แกนิกนะจ๊ะ
ได้นี่
เห็นไหม แบบง่ายๆเลยเนาะ
เอาละ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ พ่นอาหารทางใบ
มันจะดูดซึม ไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี
ให้ลูกโตเร็วๆ ผลไม้
ผลไม้แล้วก็ น้องปลา นี่ก็จะ เราจะพ่น ใบนะเพื่อนๆ พี่แสนก็ทำงานไป พี่พรก็เป็นกำลังใจให้พี่แสน ก็จะทำแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> นี่เรามาพ่นอาหารทางจะดูดซึมไม่ได้เนาะสารอาหารมันจะแห้ง ก็เวลานี้กำลังดี ทุกเดือนใช่ไหม นี่ก็จะเราจะพ่น เป็นการให้อาหารทางใบ น้องลำไยของทวีพร <laughs> นี่เรามาพ่นอาหารทางใบนะเพื่อนๆพี่แสนก็ทำงานไป พี่พรก็เป็นกำลังใจให้พี่แสน